บ
โอ้โห เป็นไงคะคุณเหลือม
ขยับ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 เข้ามาสิอันแน
โห เยี่ยมจ่ริงๆ
โอ้ยพันพิธีกรล่วงนะฮะ
เสียศูนย์กันเลยทีเดียวคุณคะ
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรโอ้สวยงาม
คุณเหลือมคะ เราว่าเราไปใส่ไฟในชุดเรากันบ้างดีกว่าค่ะ โอ้โห
ไฟคุณหรือจะสู้ไฟของผมได้
เป็นไหนคะ
อยู่บนหน้าผากนี่เอง
อ๋อ ชัดเจนมากค่ะ
เอาละฮะ
สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเชิญทีมมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตตั้งแถวเลยนะคะ
เนี่ยด้านหน้าเวทีเลยนะครับเดี๋ยวเรากระเถิบไปไหมฮะหรือว่ายังไง
โอ้โห คุณ
โอ้โห
คุณเหลือมคะของคุณแน่ๆเลยค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไฮอะไร
โอ้โห
โอ้ไม่ไม่คิดจะแวะมาทางนี้บ้างฮะคุณแม่ครับ
ดาวเรืองดาวเรือง คุณป้าคะ
แม่ครับเรียกแม่ดีกว่านะครับป้าเดี๋ยวคุณป้าวิ่งหนีไปนะครับป้า
เอาคุณแม่ คุณแม่คะ หนูสักพวง
แม่ครับดอกไม้ที่ร่วงๆนี่ก็ได้ครับแม่ครับ
เยี่ยมมาก <laughs> ลวงๆก็ยังดีใช่ไหมคะ
แม่ครับมาค่าค่าเทอมหนูยังไม่มีเลยแม่ครับป หกแล้ว
น่าจะไม่ได้อะค่ะคุณคะ ช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะ
ครับเรียนเชิญอาจารย์สถาพรเลยครับ
ครับ สวัสดีน้องๆจากรัตนบัณฑิตครับ
สวัสดีครับ
ประทับใจมาก แต่จะไปฟังคำชมนะคำชมต้องให้อาจารย์เทียมนะฮะของผมต้องคำติ เรื่องแรกเลยต้องช่วยกันฟังตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ย ซาวมันดังมากๆ ดังจนกระทั่งคนเล่าเรื่องเล่าอะไรครูแทบจะฟังไม่ออกเลย อันนี้ให้ระวังนะฮะหนึ่งเราเล่นในสถานที่นี้คืออยู่ในฮอลล์อยู่ในสถานที่ปิดมาเช้านี้อาจารย์เทียมก็ยังพูดอยู่เลยว่าบางเรื่องเนี่ยถ้าเราเล่นสนามหลวงเอาเลย เล่นสนามกีฬาอะไรก็ว่าไปถ้านั่นถ้า พี เอ มันดังพอนะฮะแต่ต้องฟังด้วยว่าคนฟังเนี่ยมันเกินหูที่เราจะรับไหมเอาสนุกมันสนุกครับนะฮะซาวมันดังเลยสาระที่น้องมาเล่าเรื่อง มันก็เลยดูเหมือนเหมือนเหมือนจะสร้างมาดีอ่ะแต่ว่าสิ่งที่คนจะได้รับรู้ต่อไปมันก็เหมือนซาวมันกลบแล้วไหลมาด้วยฮะมันหนาหนาแทนที่จะค่อยๆเบาลงก่อนจะเข้าก็ยังดังอยู่พอเพลงเริ่มขึ้นผมได้ยินพยายามฟังเหมือนจะเอาเพลงอธิษฐานดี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 อยู่ในสเกล F นะเอามาเป็นพื้นเออดีไอเดียดีเอาไทยผสมมีระนาดมีอะไรขลุ่ยเข้ามาเออดีแต่ sound ดนตรีก็ยังหนามันมีความรู้สึกว่าน้องเล่าเรื่องอะไรไปมันไม่รู้มันยังไม่ค่อยรู้เรื่องมาฮะก็จะฝากเอาไว้ว่าทุกอย่างนะดีหมดเสียอย่างเดียวดังเกินไปในเพลงที่หนึ่งนะฮะเนื้อร้องบอกด้วยว่าอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเทพนะท่านมีทุกด้านโดยเฉพาะดนตรีไทยดนตรีไทยมันจมผมได้ยินตอนที่เป็นกลองตีสองหน้าไอตอนตีตีสองสองไม้ตึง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 นอกนั้นอะไรที่มันจะเด่นไม่เด่นเสียงขลุ่ยเสียงระนาดแทนที่จะขึ้นมาตามคำร้องของบทเพลงมันไม่ขึ้นไม่เกิดก็เพราะเราเล่นกันหนาเกินไปหนักไปต้องช่วยฟังด้วยหรือ พี เอ ข้างหน้าข้างบนมันมันมันได้ยินแต่ครูไม่ได้ยินไม่ทราบนะแต่ฝากช่วยกันฟังว่ามันจริงไหมที่ครูครูแนะนำไปว่ามันมันดังซะจนกระทั่งบางทีนะแต่ก็ไม่ดังจนหูนะนะฮะแต่ว่าครูว่ามันเกินไปนิดหนึ่งถ้าคุม control ให้ได้จะเพราะมาก พอมาถึงเพลงที่สองก็เช่นเดียวกันฮะ คือคือแทนที่มันจะมีหนักเบาหนักเบาอะไรเงี้ยคือค่อยๆมาค่อยๆอะไรเนี่ย ครูก็ยังว่า sound หนักไป แล้วก็ความเร็ว speed มันนิดหนึ่งแต่เก่งนะนักร้องนำเดี๋ยวต้องให้ครูก็พูดต่อก็แล้วกัน ไม่ได้คุยกับครูก็หรอกแต่ว่าเออจังหวะขนาดนี้เธอ speed ขนาดนี้ tempo ครูคิดว่าไม่น่าจะติดติดร้อยสามสิบแปด นะฮะแต่แตะร้อยสี่สิบนี่ก็ถือว่าเร็ว แต่ว่าโอเคลูกทำได้ ขอให้ขอให้โชคดีนะครับครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณอาจารย์สถาพรนะครับ ขอเชิญคุณครูหนูต่อเลยครับ
สวัสดีครับน้องๆลูกทุ่งปัญญาไทยนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
นะคัรับ
บ
ะ
เรามาไล่เรียงกันเลยนะครับเดี๋ยวเสริมอาจารย์ถาพรนิดนึงนะครับผมทราบนะครับว่าทำไมถึงดังครับอาจารย์ เรานั่งในจุดที่แอม Marshall สองสามตัวมันสาดเข้ามาพอดีเลย มันก็เลยดังจริงๆแล้วการเล่นเล่นดนตรีบนเวทีเนี่ยจริงๆแค่แอม มันแค่พอได้ยินก็พอนะครับบางทีเราไปคำนึงว่ากลัวจะไม่ได้ยินนะครับเราก็จะเปิด volume ค่อนข้างดังเพราะฉะนั้นข้างล่างได้ยินอยู่แล้วครับเพราะว่า พี เอ เนี่ยเขา mix เขา mix ค่อนข้างชัดนะครับชัดทุกชิ้น มันก็เลยทำให้เครื่องเป่าพวก brass band นะครับ woodwind อะไรพวกนี้มันก็จะ drop กว่าไอ้พวกนั้นไป rhythm มันหนาไปอาจารย์ถาพรไม่ชอบภาค rhythm เพราะนั้นเป็นลดนิดหนึ่งนะครับลดดีกรีลงนิดหนึ่งนอกนั้นโอเค ตื่นเต้นครับดูวงดนตรีนี้ตั้งแต่ขึ้นมาเลยนะครับ กล่าวถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชอบตรงนโมตัสสะเนี่ย voice ได้ดีนะครับคือเราไม่ได้ voice เป็นหนึ่ง สาม ห้า แปดอะไรไม่ใช่เรามีคู่คู่สี่คู่หกคู่อะไรเข้ามาด้วยมันก็เหมือนพระสวดเอออันนี้ถือว่าตีโจทย์ได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็การนำเข้าเพลงก็ดีนะครับ พูดถึงอะไรก็แล้วแต่เป็น dialogue กล่าวนำเข้ามาดีนะครับแม้จะเราจะเอียงเอียงหูนะอาจารย์นะพยายามจะฟังว่าพูดว่าอะไรแต่ก็ดีนะครับเป็นมิติที่ดีนะครับส่วนนักร้องนำ น้องกุ้งอ้วนเนี่ยนะครับกุ้งตัวใหญ่เนี่ยเสียงโอเคเลยนะครับครูชอบเสียงแบบนี้นะครับเสียงหนาหนาเท่ากับตัวเขาเลยแหละนะครับเสียงหนาดีชัดเจนดี ลูกเอื้อนดีเสียอยู่นิดเดียว ถ้าเกิดไม่เสียตรงนั้นได้ร้อยเต็มเลยนะเนี่ย เสียตรงคำว่าบูชา ใช่ไหมกุ้งร้องบูชาบูชา มันแฟลตแล้วยิ่งยากลากเสียงยาวเลยแฟลตจนแบบโหไม่น่าเลยตรงนี้มาเสียตรงนี้นิดเดียว วิธีการจะไม่ให้แฟลตกุ้งจะต้อง vibration เสียงคือสั่นสั่นเพื่อช่วย หรือว่าเป็นการกลบเกลื่อนความเพี้ยนนั่นเองนะครับการสั่นมันจะช่วยได้ถ้าเป็น curve ของของโน้ตมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ wave มันจะขึ้นอย่างนี้เลยถ้าเกิดเราไปนิ่งอย่างเงี้ย เพี้ยนตรงไหนก็ชัดเจนตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นให้กุ้งไปเติมตัวนี้มานอกนั้นโอเคหมดฟังชัดเจนฟังตรงนี้แล้วสบายใจ ได้ยินฟังกับร้องกับวงเนี่ยกูเทียมบอกไอ้นี่มันร้องกับวงดี ดีกว่าร้องคนเดียวเพราะฉะนั้นไปหากินคนเดียวไม่ได้นะต้องพาวงไปด้วยนะ ร้องกับวงดีครับอ่ะผ่านไปนะครับ มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงที่สอง ขยับขยับหรือว่ากระแสะนี่เองนะครับ จะบอกว่าเป็น เป็นอีกมิติหนึ่งเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเป็นลูกทุ่งแบบดิสโก้ลาตินนะครับผสมผสานนะครับความเป็นลาตินความเป็นดิสโก้แต่มันจะติดอยู่นิดนึงนะครับเสียงนักร้องนำน้องผู้หญิงเนี่ยมันจะขาดโทนต่ำหรือว่าขาดตัวเบสไปค่อนข้างเยอะมันจะมีแค่แค่อัลโต้แล้วก็โซปราโนอยู่เงี้ยมันก็เลยฟังดูเสียงมันจะปิดปีดปิดปีดตลอด มันเหมือนนกหวีดร้องอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไปเติมได้ไหมมันต้องฝึกบ่อยๆไอการร้องเสียงต่ำๆให้ผสมเข้ามาในเสียงที่เรามีอยู่ไอเสียงแหลมที่คมเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับอีกการหนึ่งก็คือน่าจะเกี่ยวกับการเรียบเรียงนิดหนึ่งเพราะว่าในท่อนในท่อน refrain หรือว่าท่อนสร้อยเนี่ยโอเคเป็นดิสโก้ร้อง ผสานกับเสียงร้องนี่โอเคสมบูรณ์แต่พอท่อน เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เนี่ย มันเป็นมันเป็นคอร์ดเดียวไงคอร์ดเดียวทีนี้เมโลดี้มันเคลื่อน มันก็เลยทำให้นักร้องนำจะไม่ค่อยโดดเด่น มันจะจมๆยังไงพูดไม่ถูกคือมันไม่เคลื่อนไปกับเมโลดี้นะครับนอกนั้นดีนะครับขาดเสียงเบสอย่างที่บอกนะครับนอกนั้น feeling อารมณ์เพลง เรียกว่าต่อเนื่องกันเพลงที่หนึ่งมาเพลงที่สองเนี่ยเหมือนเราได้ดูโชว์และเป็นโชว์ที่ครูชอบครับขอโชคดีครับ
ขอบคุณคร
ขอบพระคุณครูหันูค่ะเรียนเชิญครูเทียมค่ะ
บ
สวัสดีครับเด็กๆอาแบกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแชมป์เก่าด้วยนะครับ มีคำเขากล่าวมาว่าคำหนึ่ง เขาว่ามา เขาว่าเป็นแชมป์นั้นแสนยาก แต่การรักษาแชมป์นั้นยากยิ่งกว่า เพราะว่า ปีนี้รู้แล้วเขาต้องมาโค่นแชมป์แน่นอนทุกคนก็เตรียมตัวเตรียมใจมากันอย่างสุดๆเหมือนกันปีนี้ถือว่ายากขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้แชมป์เนี่ยต้องตื่นตัว ต้องพยายามจะรักษาแชมป์จนทำงานออกมาเป็นนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเองก็ เท เททุกอย่างเพื่อจะรักษาแชมป์ จนบางครั้งสิ่งที่ครูมองเห็นนะครับน้ำพระทัยพระเทพเปิดโชว์ดูโอเค เราเรื่อง กษัตริย์บ้านเรา ปกป้องบ้านปกป้องจน อยู่เย็นเป็นสุขทุกวันนี้โดยสถาบันพระมหากษัตริย์ จนมาถึงองค์พระเทพ ที่มีน้ำพระทัยที่ สุดจะกล่าว ช่วยทุกอย่างแม้แต่ลูกทุ่งท่านยังลองยื่นมือลงมาช่วยอันนั้นคือน้ำพระทัยของพระองค์ท่านงดงาม อ่อนหวาน มีทุกอย่างให้เราเห็นหมด แต่โชว์ที่ครูเห็น มันช่างตื่นเต้นและเร้าใจเหลือเกินมันเหมือนโอ้โห คนไทยไม่ทิ้งแผ่นดิน ตัวก็ไทยใจก็ไทยคือมันเร้ามาตลอดนะฮะ สิ่งที่เห็นมันดูตื่นเต้น จนขาดความอ่อนหวานความความเป็นเสน่ห์ของพระองค์ท่าน กิริยาบถของพระองค์ท่านซึ่งงดงามมันดูตื่นเต้นมันดูเหมือนมาร์ชเหมือนเพลงมาร์ชเหมือนเพลงแบบอืมนะฮะมันเลยดูแบบโอ้โห เทเขาเรียกเทโชว์เลยฮะเทว่าข้าต้องได้ข้าต้องโอ้โหพ็อปนี่ขนมารถสิบล้อคันหนึ่งอะนะฮะใส่ทุกระบบปึ้ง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 จนจน จนไม่รู้ว่าอะไรเด่น นะฮะมันสวยเยอะมากสวยนี่ก็สวยนี่ก็สวยสวยจนแบบฮะสิ่งที่สวยๆมากองรวมกันมันจึงมองแล้วผ่านไปมันไม่สะดุดตา พระฉายาลักษณ์มาบ่อยมาก โอเค รู้ว่านั่นคือหัวใจของเพลงแต่ควรจะมาตอนไหนฟรึบปรับฟรึบปรับฟรึบปรับฟรึบนะฮะ จนจนไม่รู้ว่าเฮ้ยอันไหนเอาคะแนนครูเทียมวะ หรือว่าให้ครูเทียมตาลายไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะมันต้องมี curve การทำโชว์กับทำดนตรีเหมือนกันต้องมีสั้นมียาวมีหนักมีเบา มันจะมาของมันตลอดนะฮะอันนั้นเรื่องหนึ่งที่มองเห็นแต่สิ่งหนึ่งที่ชื่นชม คุณชื่นชมลายเต้นมาก ลายเต้นเพลงช้าซึ่งมันชัดมากแล้วมันไล่ทุกระบบเห็นหมดเรื่องลายเต้นเพลงช้าคุณมีความรู้สึกเดียวกับ กับคุณครูบอกเรื่องเรื่องดนตรีมันดังมากมันดังมากมันไม่มันไม่ soft indoor นะไม่ใช่ outdoor indoor คืออะไร outdoor คืออะไรไม่ใช่ข้าจะใส่เข้าไปใส่เข้าไปมันเป็นการแข่งขันฉะนั้น มันบี้กันตลอดระหว่างวงต่อวงนะฮะอันนี้มองเห็นที่ครูพูดไม่ใช่ไม่ดีไม่ใช่ไม่เลิศ แต่มันขาดความรู้สึกที่คนนั่งดูไปนิดหนึ่งก็คือความอ่อนหวานจริต ที่เราจะเล่าถึงกริยาบถของพระองค์ท่านมันดูดุดันเหมือนได้เล่าถึงเรื่องของพระนเรศวร นะฮะมันจะต้องระวังให้ดีตรงนี้คนคิดงานต้องระวังนะฮะต้องระวังครูเข้าใจว่าข้าต้องได้แชมป์กลับไปข้าต้องรักษาแชมป์ นะฮะมันเลยต้องเทเข้ามานะฮะอันนี้เข้าใจซึ่งกันและกันแต่คะแนนก็อ่ะคะแนนก็ไม่ได้น้อยนะดูแล้วคะแนนก็ไม่น้อยคะแนนก็เยอะอยู่เหมือนกันแต่เราบอกในเรื่องความรู้สึกที่มองเห็นนะครับ กระแส โอ้โหอันนี้ สะใจอันนี้ชอบมากกระแสชอบมากชอบนักร้องด้วยนะฮะนักร้องดูจริตจักร้านด้วยเออนะ นะฮะเออ ฉันไม่รู้ว่าครูหนูจะกระโดดไปกระแสเธอหรือเปล่าไม่รู้นะเออเขาก็เล็งๆหานักร้องผู้หญิงอยู่ตอนนี้นะฮะเขาเล็งๆอยู่เหมือนกันเข้ามานี่น่าจะ จรดปากกาใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าเธอคนนี้น่าดูนะ น่าดูนะถึง ถึงจมูกจะไม่ค่อยโด่งเท่าไหร่มองไกลๆนะฮะ <laughs> นะโอเคนะฮะความรู้สึกเห็นวิธีการเต้นวันนี้ต้องชื่นชมลายเต้นก่อน ผู้ชายปกติเคยเห็นแล้วผู้ชายไม่ได้ซีเรียสลายเต้นดีอยู่แล้วแปลก ผู้หญิงปีนี้เต้นดีอ่ะเออผู้หญิงอาแบกเต้นดีอ่ะเออ เออปีที่แล้วได้แชมป์เพราะว่าเพื่อนตั้งหลักไม่ทันนะฮะปีนี้พัฒนาขึ้นนะโอ้ยมีลายเต้นมีอ้ามีอ้าปากมีไอ้เออนะฮะนะน้องตัวอ้วนๆหน่อยนะฮะไม่ค่อยสวยก็อ้าปากสู้เขาเอาเฮ้ยเฮ้ยดูฉันนะเฮ้ยเออเออเอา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 ไม่ว่ากันนะฮะเพราะมันชื่อเพลงกระแส นะฮะดูแล้วอืมใช่จริงกระแสน่าชื่นชมนะฮะเทของมาเหมือนกันเทมาเยอะแยะมากมายเทเข้ามาเทเข้ามาเออตื่นเต้นเร้าใจคิดว่า เพลงเร็วยังไงฉันต้องทำคะแนนแต่ว่าเพลงเร็วสะอาดตานะท่าเต้นสะอาดตามีช่วงหนึ่งมีปัญหา ช่วงที่ห่อตรงกลางสโร่ท้ายๆผู้ชายมายกผู้หญิงเป๋ จริงๆ pattern ไม่ใช่อย่างนี้มันต้อง เอียงฮะเข้า blocking ไม่ทันนะฮะเออเออเอออะนะครับเพราะเพลงมันเร็วมากนะครับยกตั้งสองท่อนเลยสองช่วงเลยมีปัญหามองปุ๊บเจอเลยนั่นคือปัญหาของหนูนะฮะการที่เท เททุกอย่างครูเข้าใจหมดเลย choreograph คนสอนก็ตื่นเต้นมากแหละงานเนี้ย ตื่นเต้นมากนักเต้นเองเห็นเล่นไปสองวงก็ไม่ธรรมดานะเต้นนะฮะเขาพัฒนาเขาสู้สุดตัวนะปีนี้ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรถ้าเต้นเลิศทั้งนั้นเลยฉะนั้นหนูก็อาจจะฉันต้องฉันต้องฉันต้องเด็กๆครับ เหมือนคุณครูพูด ครูชื่นชมนะฮะอาแบกครูชื่นชมแต่ที่นี่คือการแข่งขันมหาลัยทุกมหาลัยมีศักดิ์ศรีมีเกียรติยศ ถ้วยสมเด็จพระเทพใครก็อยากได้เพราะมหาลัยมีอยู่ถ้วยเดียวที่ชิงชัยขนาดนี้ทุกคนก็ทำหน้าที่กันทุกคนก็ซ้อมทุกคนก็หวังคำว่าที่หนึ่ง อาแบกครับแชมป์ว่ายากรักษาแชมป์นั้นยากยิ่งกว่า แต่วันนี้ ครูจะบอกครูไม่แน่ใจนะแต่อยากให้เธอรักษาแชมป์ให้ได้เพราะพวกเธอเทเต็มที่ครับ
ขอบพระคุณคุณครูเทียมค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตค่ะ
นะครับ หลังคำว่าแต่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นใจความสำคัญนะฮะ